เคครับวันนี้นะครับก็มาเจอผมนะครับบอย พระแท้นะครับ วันนี้เรามันใช้ชีวิตแบบ เซียนบอยแล้วกันครับ วันนี้จะมาตก ปลากันนะครับ มาดูกันนะครับนี่ทำเลครับปลาก็ น้องนะครับ ผมจะใช้เหยื่อลำนะครับลำผสมนะครับนี่ มาเรามาดูกันจะได้กันหรือเปล่านะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ทุ่งนานะครับ นกก็เยอะแยะนะครับ วันนี้เราจะมาตกปลากันนะครับนี่ดูฮะโอ้โห ดูนะ นะครับข้าวกำลังขึ้น นกเป็นฝูงนกเยอะนะครับ เต็มเลยนะครับบรรยากาศอ้าววางปากไปเมื่อกี้ได้ตัวเอาดึงดึง ดึง อ้าวไอ้ตัวเล็กเอาก่อนโอ้เดินไปทำเบ้าแป๊บเดียวนะเมื่อกี้ดิ นะ วันนี้เราก็จะมาวิ่งว่าวด้วยนะครับเอาได้ไหมดึง ดึง ดูครับเป็นปลาอะไร
จระเม็ด
ใช่หรือเปล่ามั่วบ่เห็นปลายังไม่เป็นจระเข้เดียวอู้ อู้ ดึงดึงดึง ดึง ดึงขึ้นได้ได้นะ ดึงเออมามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้มาเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปก่อนไปก่อน
เลย
เอาเบ็ดจะหักเบ็ดจะหักเบ็ดจะหัก โอ้ อ่ามาแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้ม นี่นี่วิ่งมาก่อนเมื่อกี้ผมทำนี่อยู่ไงลงไปเมื่อกี้เองนะ บึกเลยบึกเลยโอเค
จระเม็ดครับ
ใหญ่จริง
ประมาณเกือบสองกิโล
ทีเด็ด เออดี
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ก่อนเรา รอนะครับโอ้สวยนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินเลยครับนี่ฮะเราก็จะมา วิ่งว่าวนะครับนี่นะครับมีธนูด้วยนะครับมาดูกันนะครับ ให้น้องพอดวิ่งนะครับระหว่างรอปลากินเหยื่อ เรากำลังจะไปนะครับไปวิ่งเอาไปเลย วิ่งดิ เอาไป เออ ไปแล้วคราวนี้ขึ้นไปแล้วครับบรรยากาศ นะครับว่าวจุฬา
ดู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 
ดู
โคตรเฟี้ยวเลยปูบอย
นะครับบนฟ้าแล้ว
บอยดูโคตรเฟี้ยว
อันนี้มีไฟด้วยนี่ไฟด้วย อ้าว ครับบรรยากาศบ้านนานะครับทุ่งนายามเย็น นะครับผม สุดจัดนะครับดู วิ่งอยู่นู่นนะครับน่าจะอยู่แล้วแหละนู่นนะ ไปแล้วไปแล้ว เราก็จะเอาขึ้นอีกดวงนะครับดวงหนึ่งอยู่นู่นแล้วนะครับ นี่นะครับอีกหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวจะวิ่งนะครับ ครับก็สรุปมาได้สนุกได้หนึ่งตัวนี่แหละเพราะว่า
ตกเล่นๆนะเนี่ย
มันขาด นะมันขาดนะครับโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่นะครับนี่
ตระกูลเดียวกันกับเอ่ออะไรนะปิรันย่าเหรอของอเมซอนอ่ะ
นี่ นี่ ผมจะไปทำเป็นเดี๋ยวไปดูเมนูคิดก่อนว่าจะทำอะไรน่าจะทอดกรอบๆแหละ ได้อยู่จิ้มจิ้ม โอเคไปครับเชฟมาร์กอยู่กับเชฟมาร์กนี่ฮะเราก็จะแล่เป็นแผ่นนะครับผมจะทำเป็นทอดเนาะทอดกรอบแล้วกันจระเข้ตัวใหญ่นะครับนี่ นี่ แล้วเราสับเป็นชิ้นหั่นเป็นชิ้นหั่นเป็นชิ้น แล้วที่เหลือก็พวก ไอ้นี่โครงมันก็เดี๋ยวต้มเป็นต้มยำเดี๋ยวทำเป็นต้มยำ นี่อะไรมาก
ล้างน้ำเกลือหน่อยพี่
น้ำเกลือ
กำจัดเมือกคาวมัน
นี่นี่นี่เราจะแยกเนื้อออกมานี่ผมจะหั่นเป็นไปแป้งทอดนะไปชุบแป้งทอดหรือชุบหรือไม่ชุบ ได้หมดนะครับนี่จะทำเป็นต้มนะครับผมทำต้มยำนะครับจุดนี้ ตัวเดียวอยู่วันนี้ เนื้อ
นี่ทำเมนูอะไรครับ
วันนี้ได้ปลาจระเม็ดมานะครับก็ เดี๋ยวรอดูในคลิปนะครับนี่ก็ได้มาผมว่าจะทำเป็นทอดนะครับทอดแบบชุบแป้งทอดนะครับนะหมักกันแล้วเดี๋ยวได้เลยนะครับนี่เลยนะครับเจอกันอีกแล้วครับเมนูทำอาหารนะครับกับข้าวก็ได้กับแก้มก็ดีนะครับผมก็จะลงแล้วนะ นะครับใช้มือเลยได้กันนะครับ นะครับไปเรื่อยฮะ เอาไว้ครับมีช้อนอยู่ นะ มาบรรยากาศนะครับ ธนูว่าวก็ดังแบบโอ้โหสุดยอดเลย นะครับทำเมนูบ้านๆปลาก็ไปหาเองนะครับปลาก็ไปหาเองไปได้ไปปักเบ็ดมานะครับวันนี้น่าไปซื้อเบ็ดมาก็ได้ จอเม็ดใหญ่ เกือบสองโลนะตัวนี้นะไปชั่งดูได้โลแปด ไม่ถึงสอง นี่เลย เดี๋ยวรอก่อน ชุบแป้งให้มันกรอบ น่าจะทำได้ไม่กี่เมนูหรอกจะเป็นเพราะว่ากล้ามเยอะครับกล้ามเยอะ ว่าจะทำตอนแรกว่าจะทำไอ้ปลามะนาวก็เลยโอ้นานไปเครื่องเยอะ เอาแบบนี้เลย เอาง่ายๆเอาง่ายๆก่อน ง่ายๆครับ ว่าติดกระทะป่ะ ไฟก็เตาถ่าน เลย ไฟอ่อน ก็ดีนะไฟเตาถ่านอ่อนนะ อ่อนเลย ได้ยินไหมครับเสียงธนูว่าวนะครับว่าวก็วิ่งมาแล้วนะครับ บรรยากาศสุดยอด วันนี้ก็จะ มีเมนูต่อไปก็ต้มยำจะตั้มต้มยำด้วยว่า ส่วนที่เหลือมันนะก็เนื้อมันตรงนี้ละทำต้มยำเลย ดูนะครับน่าจะติดกระทะนะติดหรือเปล่าเนี่ย ดูนะครับ รอก่อน จะอร่อยแค่ไหน นะครับหมักหมักแล้วด้วยนะครับหมักแล้วนะครับหมักแล้วก็มาชุบแป้งทอด นี่ จัด ผมกรอบเลย เน้นกรอบ เนื้อปลาขาวจั่วเลยนะครับ โอ้มันจัด ไฟก็แรงหน่อย โอเคนะครับเราก็มาใกล้จะสุกแล้วเพราะว่าการทอดเราจะทอดให้กรอบนะครับ กรอบเลยนะฮะจะได้แบบ แต่ผมชอบกรอบนะส่วนใหญ่ก็ต้องทอดกรอบนะอร่อยนี่นะครับนะมา นี่เลยเดี๋ยวเราขึ้นนะครับ เราพักน้ำมันไว้ นี่ก่อนนะครับนี่ โอ้เนื้อจับๆเลยเนี่ย นี่ ไม่ต้องห่วงรสชาตินี่รู้เรื่องนะเพราะผมหมักด้วยนะครับหมักก่อนที่จะทอดนะครับหมักไปด้วย ครับเนื้อปลา นะ ทำได้หลากหลายเมนูนะครับ มีร้อยแปดวิธีนะครับที่จะทำนะครับอยู่ที่ใครจะทำอะไรนะ เหมือน เหมือนอะไรนะลัมโบ้ใช่ไหมอาจารย์ลัมโบ้ นี่ครับ เดี๋ยวเราใช้สะเด็ดน้ำ อู้น่ากินเลยหอมเลยอ่ะ หอมมากนะครับนี่นะครับ นะครับบ้านเรานะครับก็อย่างนี้แหละครับนะบ้านเรามันก็สำนี่แหละนะฮะนี่ นะ รอดรอดไปหนึ่งมื้อแล้วครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวชิมให้ดู ใกล้ๆชิมให้ดูเลยชิมให้ดู กรอบเลยแหละ กรอบนะครับใครชอบน้ำจิ้มก็ทำจิ้มอีกอันนี้ผมหมักแล้วเอาข้าวได้เลย โอเคครับ ได้ปลาจาระเม็ดมานะครับจะต้มให้แม่ๆกินนะครับวันนี้มานี่นะฮะ โอ้ ได้การอยู่ ใส่เกลือขาดไม่ได้เลย นะเค็มหน่อยใส่เกลือไว้ก่อน ผักพวกนี้ใส่ทีหลัง นะครับ เอาปลามา นี่ ดูฮะ โอ้ปลาดูหัวนะตัวใหญ่นะวานได้มาเนี่ย อมแบบ วับ นะ นี่เลย เฮ้ย อ่ะ นี่ เราไม่ต้องคนนะครับไม่ต้องคนเลยนะครับปลาเขาว่าคนเยอะมันจะขาวนะครับเราก็จะปรุงมาเครื่องใส่เครื่องบ้างครับนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ โอ้ไฟแรงได้ใจน้ำเดือดแล้ว มะเขือเทศ ไปไป กลิ่นหอมมาแล้วหน้าตาเริ่มรับประทานแล้ว ทีนึง นะ ชูรสหน่อย ใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่เยอะแซ่บเยอะ หรือว่าลืมอะไรโอ้ ต้นจะเสียบแล้ว ใส่หน่อย อ่ะข่าอ่อน ดูก่อนนะครับ โอ้สีสันหน้าตามาแล้ว ผัก ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่เราไว้จะโรยหน้ารอให้ เดี๋ยวก่อนนะ ใส่ผักครับปลาเราก็ได้ที่แล้วนะครับสุกแล้วใส่ผักเข้าไป อืม นี่นะครับ ต้มแซ่บนะครับจัดจ้านแน่นอนนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน โอ้โหสุดยอด เหลือเราจะทำให้มีรสชาติเปรี้ยวนะครับจัดจ้านก็ ใส่ไป นี่ บีบเข้าไปเลย หยิบเข้าไป ชอบเปรี้ยวก็นี่นิดนึงมันไม่เปรี้ยวเยอะหรอก นะครับ ได้เลยนะครับอ่ะ เข้าดูหน้าตาใกล้ครับ จัดเลยครับโอ้โห แน่นอนเดี๋ยวตักเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ นี่ โอเคชิมอีกทีนึง สุดยอดครับเรียบร้อยนะครับจะให้แม่ชิมดูนะครับอ่ะ ลองตักให้ชิมเลยนะครับ เออ ลองไม่ผิดหวัง อ่ะ ลองดูครับ ถ้วย ลองดูครับ ทีเด็ดครับ ลองชิมพร้อมกัน
อร่อยเยี่ยม
เป็นไงวะ
แซ่บ
เฮ้ยเป็นไงสุดยอดนะครับเดี๋ยวมาดูกันเราก็จะตักของเราไปเอาถ้วยใหญ่มา พร้อมเสิร์ฟนะครับนี่ครับต้นนี้สุดๆเลยนี่นี่นี่ ว้าว จัดนะครับ เยอะอยู่นะ หน้าตาสุดจัด อร่อยด้วยครับอร่อยด้วย โอเคมาพร้อมเสิร์ฟ อ่ะ